อ,อร่อยอ่ะทุกคนแล้วชาทําไมเด็กถึงติดอ่ะทําไมต้นบุญติดชาลูกของน้องเจีย๊ยบไปดูเลยนะหล่อมากทุกคนยังยังเด็กอยู่เลยกี่เดือนติดชาค่ะเห็นแม่กินชาไม่ได้ค่ะต้องเอามือตะกุยจะกายจะกินชาให้ได้ค่ะพา้กินชาเอออยู่หมัดเลยแล้วเด็กที่ได้กินชาจะฉลาดเพราะอะไรทุกคนเพาอเขาว่าหาน้าเลือดน้ําเหลืองเขาดี ระบบการทํางานของสมองเขาจะดีทุกคนมันก็จะไปเลี้ยงระบบประสาทระบบสมองเด็กก็จะมีะเขาเรียกอะไรคะเหมือนกับว่าเขาก็จะมีะสมาธิอย่างเงี้ยคะ่ะเด็กเขาก็จะมีความเฉลียวฉลาดเขาก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกใครกินชาแล้วฉลาดไม่ต้องแปลกใจนะคะจะฉลาดกว่าคนในวัยเดียวกันไปดูน้องต้นบุญถ้าไม่เชื่ออีฉันไปดูต้นบุญไปดูลูกน้องพัดทุกคนลองไปดูดิลูกน้องตาลลูกน้องพัดลูกน้องตาลน,นี่เป็นทุกคนเป็นไมเกรนถึงขั้นอาจเจียนกินข้าวไม่ได้ พ่อแม่พาไปหาหมอจนทุกใจทุกคนแล้วปวดจนไปโรงเรียนไม่ได้ปวดจนน้องทรมานมากๆทุกคนดูทุกวันนี้สิลูกน้องตาอ่ะสวยมากคือเป็นสาวสวยทันแม่ทุกคนตอนนั้นผมเพราะว่านางเครียดปวดหัวไมเกรนเด็กอ่ะเพราะเส้นเลือดอ่ะมันถูกบีบเลือดได้ไม่ได้ดีพอทุกคนมันทําให้เด็กมือหัวอยากจะอาเจียนแล้วปวดเกรง็งคุณไปดูสิทุกวันนี้ปีหนึ่งปวดสักทีหนึ่งก็ทชาม,มันเถอะนี่ลูกน้องตาเป็นไมเกรนแบบหนักมาก ทุกวันนี้สวยหนักมากเห็นไหมคะแล้วคุณลองไปดูลูกน้องพัดลูกน้องพัดไม่แข็งแรงนะไปถามน้องพัดได้เลยเพราะตอน,ต,อนตั้งแต่กาเนิดแล้วค่ะไม่แข็งแรงต้องใช้เครื่องช่วยนู่นนี่นั่นทุกคนพัดนะให้ลูกกินตั้งแต่เด็กเลยคุณไปดูตอนนี้ดิลูกพัดแข็งแรงมากฉลาดมากเก่งมากทั้งสองคนเลยยิ่งน้องผู้ชายนะเพราะน้องพัดท้องเขาก็กินเขากินลูกคนแรกก็กินเป็นผู้หญิงเนาะให้ลูกกินด้วยเองกินด้วยพอทีนี้กินไปกินมาทุกคนฮอร์โมนดี ไปปั๊บปั๊บปั๊บสามีเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเออไปปฏิสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างนะคะก็มามีคนที่สองพอมีคนที่สองเนาะน้องพัดก็แบบว่าออ้ยยังกินต่อได้ไหมอย่างเงี้ยก็ไปถามแม่จ๋าพอแม่จ๋าประสบการณ์ปั๊บปั๊บมาก่อนแม่จ๋าก็บอกกินเลยแม่จ๋ากินลูกแม่จ๋าแข็งแรงอ่ะน้องพัดก็กิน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 ปรากฏว่าลูกน้องพัดคนที่สองออกมาแข็งแรงมากลูกเธอแข็งแรงมากฉลาดมากหล่อมากทุกคนไปดูนะลูกน้องพัดหล่อสวยโอ้ยทั้งบ้าน นี่คือสิ่งที่จะให้เห็นว่าทุกคนสมุนไพรมันนะมันไม่ได้เป็นยาที่จะไปกดประสาทหรือว่าจะไปทำให้ปอดตับไตไส้พุงมันพังมันจะไปทําให้ร่างกายเราอะเกิดการไหลเวียนเลือดได้ดีแค่นั้นเอง